แล้วรู้สึกยังไงครับ เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรก็ตามแล้วสองสามวันแต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่า
สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวมื้อเย็น
ยาสีฟันเทพไทยใช้ลิตรเดียว
<laughs> กินข้าวมื้อเย็นกันเดียว
คุ้มจริงๆครับ
แม่ยังไม่ออกมากินนะคะ แม่อยู่ในห้องจ้า อ้ำ <laughs> อ้ำคำใหญ่ระวังสำลักนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยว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  เออยืนจากนิ้วหล่อเชียวเออยิ้มหวานด้วยเออ <laughs> วันนี้วันที่12ค่ะ
คุณภาพดีและสารอาหารที่หลากหลายที่มีส่วนช่วย
12 กันยายน
ระบบภูมิคุ้มกันเอนชูโก
2566
งานแต่งานยังตามไม่เลิก สูตรใหม่พีจอยได้เวลาปล่อยอารมณ์กับบิสกิตเข้มกรอบสอดไส้ครีมรสเบลเยียมช็อกโกแลตเนียนนุ่ม
อันนั้น
สูตรใหม่พีจอย
ของพ่ออืม
เครื่องนี้ของพ่อ เนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ของพ่อ
แมกนีเซียม
อืม
ซัลเฟอร์ สังเคราะห์แสง
เอ้า
สูตรสำเร็จไกลเพื่อนปุ๋ยตรามงกุฎ
เกาะนี่หมด
อืม
4000 เบอร์เกอร์กุ้งค็อกเทลและแม็กฟิชกุ้งเต็มตา ปลาเต็มคำ ที่แมคโดนัลล์วันนี้ถึง31ตุลาคมนี้ มาร์กหน้าตอนเช้าก่อนทาครีมกันแดด 15 วิทุกเช้าสวยยาวทั้งวัน มีสองสูตรซื้อเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุขในแบบคุณ Colgate Optic White All Through สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน 3 วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
ที่สุดของปุ๋ยแนสคาเฟ่ลูก
ใช่
สีทอง
กับข้าวปั่นพ่อคลุกในข้าวแล้วนะคะ
ความฉลาดสำหรับผิวสวย
แล้วก็จะมีต้มจืด
Body Whitening Lotion
มีไข่ตุ๋นนะคะ
มูเกอร์น้ำแร่ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติที่เชฟนานาชาติการันตีหลายปีซ้อน เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์ นี่มันกลิ่น
มีหมูด้วย
อ๋อเจ้านี่นั่งสอดรู้สอดเห็นจริงนะ กลับไปหอนอนกันเดี๋ยวนี้
มีหมูหยองด้วยค่ะ <laughs> หมูหยอง
คุณพี่กลับมาปลอดภัยข้าก็ดีใจ
พ่อจะโรยหมูหยองอร่อยอร่อยนะคะ
ก็เป็นห่วงว่าถ้าคุณพี่เป็นอะไรไปเดี๋ยวคุณลุงก้าเขาก็จะเสียใจ ข้าไปนอนก็ได้
ก็เดี๋ยวก่อน
เมื่อกี้ฝนตกแรงมากเล
คุณพี่นี่ยังไงคะพูดจากลับไปกลับมา
ยแต่ตอนนี้หยุดแล้ว
ไหนไล่ข้าไปนอนไงคะ
อ๋อเจ้าเป็นห่วงข้ากระนั้นหรือ
ใครบอก ข้าเป็นห่วงคุณลุงคุณป้าต่างหากล่ะ หลีกไปค่ะ พรุ่งนี้ข้าต้องตื่นไปตักบาตรแต่เช้า
พ่อยังไม่ได้ใส่กันเปื้อนเลย อุ้ยมีมดอ่ะ มดขึ้นกล้วยอ่ะ
หืม
มดขึ้นกล้วย
พ่อออกมาไหน
ง่วงจริงๆค่ะ
ผ้า
ไปรวมกลุ่ม
ผ้ามีมดหรือเปล่า
มีผ้ามีมด ผ้ามีมด
ไม่ใช่
เดี๋ยวผืนใหม่ เอาผืนใหม่
ไม่ใช่ มันแอบอยู่แถวนี้
ผืนใหม่ ที่มดมันไต่ตรงแก้วน้ำด้วย
มันแอบอยู่
เมื่อกี้มดมันขึ้นกล้วย
คุณพี่อ่ะ คุณพี่ ข้าจะเตือนคุณพี่นะเจ้าคะ ข้าไม่ใช่คนนอกค่ะ ข้าไม่ใช่คนนอก แต่ข้าเป็นคนใน คุณพี่จะทำอะไรลับๆล่อๆแบบนี้ไม่ได้ มีอะไรจะเล่าก็เล่ามาค่ะ
มดมาขึ้นกล้วยถ้วยยาอีกแล้ว